ผม พี่สวัสดีครับ
มาขายพระครับผม
เพราะอะไรพี่
เด่นเลื่อนครับผม
เห็นเลื่อนเนาะ เดี๋ยวผมส่งแป๊บนึงครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังจะไป ตลาดพระ หาดใหญ่นะครับ ตลาดพระที่หาดใหญ่ตลาดเปิดใหม่นะฮะของน้องแรมคนเนียงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีนะนนท์สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บนี่
สวัสดีครับ
ลูกชายนะครับส่วนนี้ลูกสาวฮะ
Oh no, oh no, oh no, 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 oh no.
สรุปเมื่อกี้ไม่มี ตลาดนัดวายแล้วนะครับไม่มีคน ผมน่าจะมาสายแล้วเมื่อวานเขาไปกัน เมื่อวานเขาไปที่ระโนดกันวันนี้ก็เลย ไม่ค่อยมีคนมาเปิดเท่าไหร่นะครับ ลูกสาวมาครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
มาครั้งที่สองแล้วค่ะอันนี้ก็มาขอเรื่องการเรียนว่าอยากจะสอบเข้า ธิดานุเคราะห์แต่หนูติดนะคะ
โรงเรียน เป็นเพราะท่านใช่ไหม
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อ
เดี๋ยวต่อไปก็จะไปไหว้ วัดเขาอ้อ
เขาอ้อนะครับ ไงเดี๋ยวตามไปดูกัน นี่ครับมาวัดหัวป่า
อภิวาทนาเสลิสะนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ดิฉันน้องจังหวัด
พัทลุง
พัทลุง
ถูกต้องแล้วไป ครับ สาธุสาธุสาธุไหว้พระก่อนนะครับ สาธุ เข้าไปถ่ายข้างในดิอ้าวอยู่นี่ พลิกแกดูนี่ ไม่ เข้าไปดูเลย มา โอ้โหสาธุสาธุ นี่เป็นเรือ แช่น้ำว่านโบราณ ที่นี่มีแบบว่า เทศกาลกินเหนียว เนี่ยน้ำพริก
ถุมงคล
กดท้ายยังเป็นสีแดง
ก๊อกก๊อกก๊อก
วัตถุ
อันนี้คือที่ซื้อวัตถุมงคลวัดเขาอ้อ
เช่า วัตถุมงคล
เช่าวัตถุมงคล
มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูที่ โอ้เยอะเลย หลวงพ่ออาจารย์เปี่ยม เราจะไปไหนเจ้าเจ้าที่รัก
นาโปแกค่ะ แล้วทำไมต้องใกล้ขนาดนี้คนประมาณนี้เอาใหม่ค่ะ
หนึ่งสองสามเราจะไปไหนต่อกันจ้าที่รัก
นาโปแกค่ะ
ไปนาโปแกกั
เออไปไหนก็ไป
น
ไปไหนก็ไป นี่เรามาถึงนาโปแกแล้วนะ นาโปแก
อ๋อหมกอ๋อ
คุณภรรยาครับ
นาโปแก
เดินถอยหลังไหม
หมวกใหญ่มากเลยแทนที่จะเอาหมวกเล็กๆหน่อยอ่ะ
แกะไปดูแกะไปดูแกะ
ป้าสลับหมวกกันไหม
เท่าไหร่คะ10 บาทมา
เอานี่ไหม
ไป10 บาทเมื่อกี้มัน
ฟุตฟิตฟุตฟิต อยู่นี่
อ้าวแล้วเมื่อกี้ให้ไปแล้ว ที่เน่มี
มี10 บาทมี20อ่ะ เออเก่ง
นี่ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ นาโปแกนะครับ เพื่อนๆมาผมว่ามาเที่ยวกันเยอะๆนะ แม่งเป็นอะไรที่แบบว่า
มีทุกอย่างครบนะ
บ้านๆแล้วก็
มีร้านนวดด้วยมีที่นวดมีอะไรด้วยใน
น่าเที่ยว มีครบเลยนะฮะเนี่ยบนนี้
มีที่พักด้วย
แล้วก็ ที่สำคัญร่มรื่นด้วยนะ เนี่ยขน
ขนมจีน ปั๊มจี
มปั๊มจี
จ้า อร่อยมาก
เนี่ยอร่อยเลยฮะ
ขนมจีนใช่ไหม
สำคัญคือที่นี้
โอ้ยป้า
ยังพูดอยู่ไม่ขาดคำนะ
เอามาเอามา ไปสุ่มอีกรอบนึงไหมเผื่ออาจจะได้ตุ๊กตา
นี่นะครับมาวัด เราก็ต้องมากิน ขนมหวานปากี เป็นออกมาจากวัดเขาอ้อก็เลี้ยวขวามานะฮะ ก็จะเป็นขนมหวานของปากี เน้นๆ มีวุ้นด้วย ทานวุ้น หมูกรอบอะครับ
เป็นปกติใส่หมูกรอบ ถ้าปกติจะเป็นแบบ
เอา
หมูกรอบเขาใส่
มีนี่ว่ะมีซั่วหมูกรอบเลย ปั๊มปั๊มปั๊มนั่นรถ
แล้วนนท์ครับสวัสดีครับ
ครับ เป็น
น้ำเปล่าได้เดี๋ยวเขาไปกินกาแฟเอา หรือจะ
เนี่ยงั้นเอาน้ำเปล่า ขอบคุณมาก ขอถ่ายกันเลย เราก็ทำ เนี่ยครับ ตลาดนัด ใช่ไหม ไม่ใช่เนาะ เอ๊ะรุ่นอะไรนะ 08
ตลาดโล ตลาด
08กระไหลทอง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้อะไรบ้างเฮียมาวันนี้
เมื่อวานที่โกดุนนเนี่ยมันจะเป็น
พี่แกะให้ผมเลยนะ
ได้
มีกล่องด้วย
มีกล่องเดิมครับกล่องเดิมแต่ว่า
ลดได้เยอะไหมพี่
ลองต่อดูครับต่อดูก็ ว่าผมซื้อมา4 องค์ผมขายไป3แล้วเนี่ยเหลือองค์สุดท้าย ที่ตายเลย
ไม่ได้อะไรเลย กี่ตังค์ฮะเดี๋ยวนี้
16,500
โอ้โห
ซื้อมาแพงนะพี่
ซื้อดี
มันสวยอ่ะพี่ดูล่ะ
ซื้อดีจริง
เออดูจมูกล่ะ ปอขาย20,000อยู่พี่พระถ้าเดิมๆอย่างนี้ พระมันได้จมูกพี่ตรงนี้ สุดเลย ไม่สวยยอมเหมือนกันที่สวยจริงตรงนี้ยอมเลยเนี่ยพี่เนี่ยเมื่อวานโอเคกินตาม
นี่เท่าไหร่16.5
ได้500พี่
โอ้16.5แล้วไปเบียดอีก Aofkolok ครับ
AOF
Kolok เพิ่งทำแต่ว่ามันก็ มันไม่มีอะไรจะทำอ่ะเราก็ทำเล่นๆได้ครับขอบคุณครับ
กับติดตามนะครับพี่
เดี๋ยวนี้จัมโบ้จริงเนาะ
เข้าไปดูสอนจะดูพวกแบบว่า
เดี๋ยวว่านเนี่ย
หลวงพ่อคนบางแซะ
โซนบ้านพี่เหรอ พ่อคุณเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ไว้ผมไปขอความรู้บ้างนะนี่พ่อแดงพ่อเพนนะใช่ไหม
เออนี่มันเอ็นชอบแกอยู่สะเดาไงลูกค้าแกพวกมาเลย
มีไหมถ้ามีส่ง
พ่อแดงที่เป็นเขายาวใช่ไหม
ขายได้ พ่อแดงใช่ใช่แดง
ดีครับแดง แดงพ่อคนที่เขาปลูกเสกพร้อมกันนะใช่ไหมปี3
ครับ
กว่าใช่ไหม
ไม่ใช่ พ่อคนนี่มันเขาเสียปี05
อันนี้คือเป็นลูกศิษย์ของพ่อคนไหมพ่อแดงนี่
พ่อแดง
เห็นเขาทำผ้าทรงเดียวกันเป็นสไตล์
ใช่ใช่ไม่ใช่ลูกศิษย์หรอกเป็นเหมือนกับ ทำตามอ่ะ
อืม
พ่อคนลูกศิษย์มีท่านจันทร์ท่านมิตร
ชุดนี้ก็ทำผ้าเหมือนกันนะเขาแยกกันยังไงเนี่ย
แล้วก็หลานท่านหมวก หลาน
พี่เดี๋ยวนี้พ่อหมวงนี่สวยๆแสนกว่านะคุณตา
ต้องใหญ่
พิมพ์ใหญ่นะ
จัมโบ้ใหญ่
แต่ถ้าพิมพ์กลางๆเบียร์
ไม่มี
ไม่ถึง
60,000ซื้อ60,000 ขาย65,000ยังยาก
พี่สวัสดีครับ
ดี
เลย
พี่ไม่ตั้งเหรอ
ครับลูกพี่
นี่ ผม FC อยู่
ผมก็ติดตามเกอยู่
แอบดูเราแอบดูอย่างเดียว
ไหน M6 อยู่ไหน M6 ขายพี่เขา M6 มีนี่เสนอได้ M6
ดูเกอยู่ นู้นอยู่ตรงนั้น
อ๋อ เนี่ย
อืม อยู่ในทิชชู่เนี่ยห่อทิชชู่ไว้
นี่ เนี่ยถ่ายด้วยกันนั่น เด็กหิ้วพระนะครับโอ้ เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆไม่ได้อะไรเลย ไม่มีอะไรให้ซื้อย่อยๆ เนี่ยชีวิตของ จะเรียกว่าอะไรนักสะสมพระหรือว่าเซียนพระ ชีวิตประจำวันนะครับเวลาเรามาเที่ยวเราก็จะมาแวะ ตลาดพระ สรุปแล้วเดี๋ยว กลับบ้านกัน ร้านอยู่ที่หาดใหญ่นะครับวาเลนไทน์ ผม พี่สวัสดีครับ
มาขายพระครับผม
พระอะไรพี่
เด่นเลื่อนครับผม
เดี๋ยวเลื่อนเนาะ เปิดไว้เท่าไหร่อ่ะพี่
เอา80,000ครับผม
สวยดีนะพี่นะ
สวยเลย
ลดได้เท่าไหร่อ่ะพี่ เอาเน็ตเดียวเน็ตเลย
เอา สัก 78,000แล้วกันครับ
78,000อ่ะผมว่ามันเต็ม เอาอย่างนี้ผมต่อคำเดียวเลย เอา 75,000แล้วกันพี่
75,000เหรอ อืม ได้ได้ได้ครับผมครับ
ได้โอเคเป็นนะพี่นะ
ครับครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ นี่เพื่อนๆเหรียญเลี่ยม พญาสัตว์นะฮะ ไม่ผ่าปาก เนี่ยพยานฮะมีพยาน พี่แมว
เดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวตัดต่อ
<laughs> ท่านใดมีพระ สายหลวงพ่อคนวัดบางแซะนะฮะหรือหลวงปู่ทวดที่สวยๆนะฮะติดต่อมาได้นะครับ Aof Kolok ยินดีนะครับ
เจอออฟก็เจอพี่ได้
พี่แมวนะครับตู้ติดกันนะฮะนี้ซื้อดีซื้อจริงนะครับซื้อแน่นอน
อยู่ตลอดช่วงนี้ตกงานแล้วมาอยู่
เหมือนผมเลยผมก็ตกงานแล้วช่วงนี้
ตู้ มาอยู่ร้านพระตลอดแล้ว7 วันอยู่ครบครับมาหาได้ที่วาเลนไทน์ครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ